อ่า อันนี้นะฮะ คือการ์ดที่ได้จากการเล่น King of the Hill ผมอยู่ ผมได้อันดับ สิบเอ็ด ได้อันดับ สิบเอ็ด เลยได้เงิน ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็ แล้วก็มันอยู่ขึ้นเป็น B ทอง มันเลยได้การ์ด top ยี่สิบ มา top ยี่สิบ ราคาตั้งแต่ World Best ด้วยนะ มันจะมี World Best รวม World Best แล้วก็ปีพิเศษด้วย ซึ่ง World Best เนี่ย โอ้โห top ยี่สิบ แม่ง top สิบ ยังยากเลยอะ จริงๆ แล้วไงต่อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรางวัลของกล่อง ฟึบฟึบ ก็ได้ตามแต่ละอาทิตย์ที่มันรีไปนะฮะ โอ้ย ไหนดูหอเกียรติยศ อ๋อ มันจะบอกเลยนี่หว่าว่าหอเกียรติยศ อืม แล้วไม่มีชื่อกูเหรอ <laughs> อ๋อ มันจะบอกแต่ละภาคเลยว่าที่หนึ่ง อ๋อ แต่ละภาคที่หนึ่งเขาได้เท่าไหร่กัน เข้าใจ เข้าใจละ อืม โอเค แล้วเมื่อกี้ทำอะไรวะ เปิดการ์ดดิ เออ ห้าสิบ เอ็ม เมื่อกี้มันเข้าตัวเลยนี่หว่า ไม่ต้องเปิดกล่องอะไรเลยนี่หว่า แต่ไอไอเนี้ยจะได้ อันเนี้ยเปิดสตาร์ททีหนึ่งดิ ขอให้ได้ห้าดาว โอ้ เข้าสกัดสี่ ส่งไกลสอง มีไปแล้วนี่ เอากล่องอันเนี้ย อยากได้ สองร้อย เอ็ม สัก สักที <laughs> สักที โอ้โห ได้ห้าแสน มึงเอามาทำไมเนี่ย กูไม่ตีบวก อุ้ย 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 ได้ยี่สิบ อุ้ย โคตรดี อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก ขอเปิดนี้ก่อนนะ <laughs> ขอเปิดนี้ก่อนนะ โอ้โห อันนี้ดีมาก โอ้โห ได้ยี่สิบอัน แม่ง โอเคอะ โอเค พอๆกับเงิน ถ้าได้เงินเยอะๆก็โอเคอะ เข้าปะทะสี่ ดุดันสอง อุ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าจะแจ่ม หุ้ย หุ้ย ได้กองหลังห้าเลยเหรอ อืม เอาแล้ว โอ้โห เอาเว้ย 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 ไอ้นี่แม่ง ไอ้นี่เถื่อนว่ะ หุ้ย ห้าอีกแล้ว สุดยอด หุ้ย บวกความเร็วด้วยเหรอ กิเลสกูขึ้นเลย มึงบวกความเร็วให้อย่างนี้ กองหลังกูยิ้มสิ โอ้โห ได้แต่ละตัว เชี่ย แต่ผมมันเป็นค่าพลังที่ผมไม่ค่อยอยากได้ กองหลังอะ ผมอยากได้สไลด์กับส่งไกล ส่งไกลนี่ยังพอทน สไลด์นี่ยังไงยังไงอยู่อยากได้เข้าสกัดมากกว่า นอกจากว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนฮะ เอาเปิดอีกสิบใบ ผมเออ แล้วลืมไปว่าถ้าเล่นติดในอันดับ อันดับต้นเลยนะฮะ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย มันจะได้เงิน ห้าสิบ เอ็ม ใช่ไหม แล้วก็จะได้ เอ่อ เวล ยี่สิบ เลยเลย แคปซูลเวล ยี่สิบ อันหนึ่ง เออ เผื่อใครไม่รู้ ได้แต่ละอันฟรีคิกสี่โมงสามฟรีคิกไม่เล่นตั้งเตะ ได้แต่ละอัน ฟรีคิกสี่กระโดดสองกระโดดมาทำไม กระโดดสี่แม่งพอกระโดดออกมาทำไมมันมารัวๆเลยเว้ย ฝึกซ้อมสตาฟโอ้ยอันนี้ไม่ค่อยพีคเลยว่ะ เลี้ยงบอลสี่ดูดันสอง ฟรีคิกสี่โอ้นี้ไม่ค่อยพีคเลย อ่ะอันเนี้ย อันนี้ของจริง จากที่ผมเดานะเว้ยก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าเปิดแล้วจะได้ตัวอะไร แต่จากที่ผมคิดเนี่ย ผมว่าการ์ดตัวเนี้ยน่าจะเอียงเอียงไปทางที่ดี <laughs> เดี๋ยวขออ่านกัน มันคือมีโอกาสสุ่มได้นักเตะหนึ่งคนจาก top ยี่สิบของราคานักเตะเดือนกค กค กคโอ้โหกคเลยวะ นานมากนะ รวม World Best และปีพิเศษด้วย ปีพิเศษอ่ะ ก็น่าจะเป็นปีคู่สิบสี่ที บอลโลกอะไรเงี้ย เอาร้อยเอ็มสีม่วงหรือเต็มที่เฮียสุดขอแสงสีทองนะ นั่นไงแม่งให้อยู่อย่างนี้สิบห้า เอ็ม โอ้โห World Best ก็ไม่ได้ นี่ขนาด top ยี่สิบเนี่ย สิบห้า เอ็ม เหรอ ไอ้สิบห้า เอ็ม เนี่ย มันตามราคากอเดือนกคใช่ไหม เราไปดูจริงๆก็ หรือว่ามัน มัน มัน เฮ้ยช่างมันนะ <laughs> ไม่น่ามีปัญหาเลย โอเค น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ก็โอเค เปิดให้ดูกันนะฮะว่า top ยี่สิบ รวม World Best มัน มันเจ๋งไหม มันเจ๋งหรือมันเจ๊งนะฮะ ก็แค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย